สวัสดีค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ ลงสูตรเด่น77ไป งวดนี้ไม่เข้า ชนกันสองสูตรสูตรก็ไม่เข้า มาเข้าอีกสูตรหนึ่ง14งวดนี้เรามาตามสูตร77เหมือนเดิม3ตัวและ2ตัว ลองดูอีกงวดหนึ่งเนาะว่าจะเข้าไหม ถ้ายังไม่เข้าก็รอบหน้าถึงจะปรับนะ รอบนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ มาชมลาวพัฒนากันต่อค่ะ7กับ4อ่ะ ให้7กับ4เอา3ตัวก่อนเด้อ3ตัวโต้ตรงๆเอาตรงไหนกันแน่วะติ4 7 8 4 7 9 4 8 8 4 8 9นี่2ตัว กลับด้วย เด่นให้ไปที่478 479 ทำไปทำมาก็ลืมลองอีกแล้ว เด่นให้ที่7นะ สี่หางนะ อย่างละสี่หางค่ะ สามตัวสี่หาง สองตัวสี่หาง ลงแล้ว สองสูตรละ สูตรหนึ่งก็สิมาลงเอา เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้เลยค่ะ หวยลาวพัฒนา สี่หาง 4 7 8 4 7 9 4 8 8 4 8 9 สี่หาง สองตัวบนล่างไปกับ78 79 88 89ได้พี่น้อง สูตรนี้เคยเข้า77สูตร77 สูตร77ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมงวดนี้นะ แต่ว่าสูตร14ลงไปแล้วเรียบร้อย ที่เอามาลงนี่มีสูตรเข้าทั้งนั้นนะคะที่เอามาลงเป็นแนวทางเผื่อว่ามันมาอีกเนาะ งวดที่แล้วมันก็มานี่แหละงวดที่แล้วนะ มันก็มา77 77งวดนี้มันไม่มา มันมาอีกสูตรหนึ่งมันไปเข้าอีกสูตรหนึ่งที่ว่า114 14 4614ลงไปแล้วสูตรเข้า14ลงไปแล้วนะคะอันนี้มาลงซ้ำอีกสูตร77นะคะพี่น้อง สูตร77ก็4หางเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเด้อรัวเสียมาบ่เด้อ ลงให้เป็นแนวทางค่ะ หวยสูตรที่เคยเข้าก็เอามาลงให้เป็นแนวทางอีก เผื่อเขาจะมาอีกรอบนี้นะท่านผู้ชม จบคลิปไว้แค่นี้ก็เนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันไหมจ้าฝากติดตามไว้ค่ะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนาที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งที่หนึ่งพ่อเหมือนกับหวยใหญ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เอากันไปโชคดีเด้อรวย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 